มามือเขาไว้กว่า
ไอ้ บัวไอ้ชนะแน่นี่เนาะ บ่รู้
เขารวบ
เขามากินฟรีเหรอเอาไงเนี่ย
เขารวบเลยบ่ไง
ไอ้ชนะแน่นะ
โอ้ยโดนลุมเลยเจ้าเมื่อกี้
เอ้ยชนะแน่
เออไปไปชนะแน่แหละ
ชนะแน่
พอเขาบอกกินสามนาทีจะรู้เลย
กินสอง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 เออ
สองบ่ได้
ได้เขาไปกินเลย
กินสองสาม
เราก็กินทางพี่ตัวเนาะ เฮาซุกนี่แม่นบ่ล่ะเราก็กินตุกนี่ตัว
แม่มึงแย่ตัวนี้เขามากินสองแล้วนี่ตัวนี้
เงี้ยสาย
เออเขาช่อง
เอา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 เสือคูด
โอ้สามแล้วบัดนี้เฮ็ดบาทนี่
เฮ้ย
เออเอาเอา
มาตัวไหนขึ้นมา
งงแล้ว
อ้าวนี่บอกอ่ะ
เอาสองเอาตีล่ะ
เออ
กล้าบ่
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 โมโหเนี่ยบาทเนี่ย
โอ้โห
อืมใกล้ที่บินอีกแล้ว
อย่าโมโห
เออ
โมโหนะ
อย่าโมโห กิน
เออ
กิน กิน ไป
อย่าโมโหนะ
ไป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 
เอาเอาเอา
เขากินแม่ใจอะใจเขากินแม่
เจ็ดสองเลยไปยัง
ใจเขากินแม่ใจเขากินเลย
ไม่กิน
เขากินเขากินสองแหละเขากินสอง
ไม่กินอ่ะ
เขากินสองกินสอง
สามสามหมดเลยเนี่ย
กินเออ
เฮ้ย
กินตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ตัวบัดนี้
หนีหนี
โอ้ไปใจเลย
เฮ้ย
ชนะเนี่ย
ขาฮอตไม่ไงนี่นี่ขาฮอต
เอาบ่อย่าไปขาไปนี้
กินแล้ว
ไปนี้
ให้กินสองก็ชนะ
สองให้กินสองให้กินสอง
เฮ้ย
ใจดีอ่ะเฮ้ย
เบิดบางอย่าง
ฮอตฮอต
จับกินมานี่นะเรียบร้อยนุนั่น
ไปโอ้ย
เฮ้ย
เบิดเวลาแล้ว
ไปมันทั้งหมดอ่ะ
ไปไหนล่ะ
มักแต่ดอกกิน
เออมาเพิ่งจะหาสิบปีมา
กินข้าวบอลแซ่บได้นี่
มา เห็นบ่
อีหยังวะ
เหลี่ยมนี่เนาะเหลี่ยมนี่ เงยย่างย่อๆพร้อมได้เก่งมึงเลย
เออ
เอาเอา
อืมเอาไปได้หมดล่ะเอา
ต่อดากมาอีกมา
เอา
กินต่อดากมาอีกต่อดากมาอีกบ่ต่อหมากโอ้ยเดี๋ยวที่จะเอาหมากนั้นลง
อืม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 ซักว่าวอย่าหามซักว่าวนะ
คิดดู
เขามีลุงมีเมียอยู่เขาสิซักหรือเปล่า
มาซักแล้วมันไปไปแล้ว
บอก
เอ้ย
มากินที่เจ้าเพิ่มมายังให้กินเนี่ย
ไปห้อง
กิน
ไปห้องเขาฮอต
ไปใส่
พูดแล้วคุณเอ้ยไปก็ต้องซื้อบื้อกินสอง
กินสาม
ไม่ไม่ไปแล้วนั่นน่ะ
เอา
บ่มีไปบ่มีไปแล้วเจ้านั่นน่ะเฮ้ยกินฟรี
เจ้าสิไปใส่
ฟรีแล้วเนาะเขากิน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 
ไปโลดไล่กินสามกินเลยนั่นละเบิด
หมากนี่แหละมั้งไม่ใช่หรอสามมัน
เบิดยวง
จังจังดิจังจัง
อุด
กินก่อนเลยกินหมากนึงก็กินกินแล้วเสียขา
โอ้ยนี่เออแล้วนะ
เอาที่ละกาซุกวัวสองเอาที่ละ
ไปแม่ทำไม
มานี่เลยเนาะ
จับกินสองอีก
จับกินสองอีกนี่เออ
มันใจ
ว้ายมันมันจังไดคนกระโดด
มันใจไม่เสีย
มันจับกินก็บ่ ดันหน้ามาเอา
บ่ด้านข่อยบ่ด้านนี่เหรอ
กินคือเก่าเลยถอยไปแม่ผุนถอยไปแม่
กินตัวนี้
ถอยไป
กินตัวนี้ก่อนเออ
แล้วจะเจ้าสิกิน
เอาย่างเลยบัดนี้ย่างบัดนี้ย่าง
ยัง
ถอยฮอตถอยฮอต
กิน
เออ
โอ้โหตกใจโอ้โหตกใจ
ตกนี้ตกนี้
ตกไก่แท้ ฮอตตกไก่แท้
นี่บ่ใหญ่นี่
โอ้ยฮอต
จานเจ้าแพ้ข่อย
พี่จานเจ้าเขาเลี้ยง
เออท่าไปทั่ว
ผู้จัดการ
เอาเอาเมามัดอ่ะ
แล้วมา
ไอ้ไอ้หนุ่มเมืองเลยเด้น่ะ
เออยังไงมา
แม่
เออกิน
ก็มาหยังก่อน
กินเลยเนาะเขาไปกินห้อง
เอา
มากินหักขา
กินขา
เขากิน
มันเป็นแผน
มาเขาฮอตเฮ้ยเฮ้ย
มาทำอะไร
เฮ้ยไม่มาทำอะไร
คุณจะมาทำอะไร
กิน
คุณจะมาทำอะไร
ข้าทำอะไรทำอะไรทำอะไรเอ้ยซื่อบื้อ
มาทำอะไร
มาทำอะไรมาทำอะไร
คุณมาทำอะไร
อย่ากินพี่เลยแล้วขา
มากิน
คุณมาทำอะไร
ไม่ซื่อบื้อไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
กินสามเลยนะ
นี่นะอะไรกินรถนะ
ว้านี่แม่
นี่แม่นี่แม่
โอ้ซื่อบื้อนะเจ้าเนาะ
เอา
เล่นแต่ตาเดียว
เจ้าเจ้า
ราคาทีมรถนี่แพงกว่าหยังนี่แล้วก็ทุกสองนี่
ข่อยบ่ซีเรียส
เอออย่าไปบอกแล้วอย่าไปบอกแล้ว
นี่นะไอ้เสือสิบายนี่
นั่น
บายผู้เฒ่าอะงาน
น่ะเครียดเลย
มันใส่เว้ย
เออเออ
เอาตะพี
จับมาละถึงต้องเลยแล้วสิไปใส่
เฮ้ยบ่ซีเรียสเด้อเจ้าเนาะ
เขามุ้งมุ้งมีตายางเลยเหรอ
ขั้นเขียวเด้วะ
นี่ไม่ใช่
รำคาญวะ
เออ
เอาเจ้ากินข่อยบ่
กินแล้วเนาะโอ้สิไปใส่เราฮอตนั่นน่ะฮะข่อยกินใส่ข่อยกินผีก่อนเด้อ
อืม
เดี๋ยวเจ้า
เนี่ย
เอาเจ้ากิน
ข่อยกินนี่อีกก่อนเด้อ
ตัวเมื่อกี้
โอ้เศร้าเศร้าเศร้า
ไป
กิน
กิน
ไป
กิน
ไม่กินเป็นหยังเฮา
ไปหันไปไปห้อง
ให้เราเข้ามาลูก
เขาฮอตเขาฮอต
ไปเฮา
เขากิน
เดี๋ยวแต่เจ้า
เขากิน
ไม่กิน
เขาฮอตเขาฮอต
เออเออถือเขาตัวสับ
มาต่อกันไปนี่คือเขาไปเขาฮอตเขาเสียไปไปเขาฮอตอย่างว่ายางก็เสียฮอตที่เก่ง
ทำไปนี่เราต่อสองนี่ว่า ไปนี่แล้ว
ไปฮอต ไปไปไปให้มาเก่ง
ว่าไง
ต่อต่อนั่นเห็นไหม
เอ็ม
ไปเก่งไปเก่งไปเก่งไม่ต้องพูดถึงเก่ง
อ่า
เอ้าใครก็ใจดีให้เจ้ากินแล้วเฮ้ยนี่สิเล่นอยู่บ่อวม
เออ
อย่าสั่นมืออย่าสั่น
เออ
อย่าสั่นมือ
เออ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 
สั่นคือคน
กู เออ
ให้เจ้าไหม
เออเอาให้แก้ให้แก้
เออแก้นี่เห็นไหมนั่น
อย่าสั่นอย่าสั่น
อย่าสั่น
เออ
อย่าสั่นวาม
เออ
ลุงอย่าสั่น
อย่าสั่นวาม
อย่าสั่นลุงอย่าสั่น
อย่าสั่น
อืม
ได้บ่นี่บ่ได้เลย
ถึงพ่อใหญ่คู่เหรอ
อย่าสั่น
เออ
สั่นคือมือคนติดยาเจ้าไหม
เออ
ไปนี่ไปสิกินสองข่อยสิบื้อปานนั้นน่ะ
คอยไปกักเลยเนาะ
อืม
รถยัง
เอ้ยให้กิน
ให้เรากินรถยังทำเก่งอ่อนๆเนี่ย
ใช่หรออ๋อกินนี่เหรอ
เออ
ไปตัวบาด
เป็นบ่
ไปจ่อไว้ไล่กินสอง
กินฟรีอยู่เลยกินสองข่อยยังไงเนาะ
ไล่กินสอง
กินสองใส่วะ
ไป
อันนี้จะเสียอีกแล้วตาเนี่ย
อ่อนๆนี่
โอ้ย
เก่ง
กิน
ไปฮอดไปฮอดเก่ง
เจ้าไปใส่เจ้าก็ถือขาเขาตัว
โอ้
สอง
ไปไป
จับนี่กินสองตัวเนาะ
กินสอง
กินที่ละบัดนี้
หมอ
ว้า
โอ้
โอ้ย
เออใหญ่โม